พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนค่ะ ประเทศจีนเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เศรษฐกิจเขาฟื้นตัวได้ดีจากโควิด สิบเก้า แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเราต้องจับตาดูค่ะ เศรษฐกิจเขานี่มีการฟื้นตัว แต่เป็นการฟื้นตัวแบบชะลอตัวลง มีตัวเลขหลายตัวที่เติบโตแบบชะลอตัวในเดือนกรกฎาคมนะคะ ดูกันหน่อยว่ามีอย่างไรกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนค่ะ บอกว่าการฟื้นตัวของจีนเนี่ยนะมีสัญญาณที่เขาสูญเสียแรงเหวี่ยง จริงๆเขามุ่งที่จะไปอยู่ในระดับเดิมก่อนที่จะเกิดวิกฤต แต่ครั้งนี้เนี่ยการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ก็ทำให้ทางการเนี่ยต้องประกาศมาตรการคุมเข้ม จีนเขายังเจอเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ด้วยนะคะ ที่กระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ คำเตือนเหล่านี้เนี่ยมาจากตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายตัวที่ชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคม ภาคการผลิตนะคะ อุตสาหกรรมเนี่ยตัวเลขเนี่ยขยายตัวร้อยละ หกจุดสี่ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ต่ำกว่าที่คาดการณ์ว่าจะเห็นสักร้อยละ เจ็ดจุดแปด และต่ำกว่าเดือนมิถุนายนที่ร้อยละ แปดจุดสาม นะคะ ตอนนั้นเขาได้ แปดจุดสาม ส่วนยอดค้าปลีกในเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดห้า ต่ำกว่าที่คาดว่าจะเห็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า และต่ำกว่าเดือนมิถุนายนที่ขยายตัวได้ สิบ ร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง ตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัวลงค่ะ เพราะว่าข้อมูลล่าสุดของจีนสะท้อนนะคะการชะลอตัวที่เกิดขึ้นกับประเทศที่ถือว่า เป็นกลเคลื่อนเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ในการผลิตเหล็กดิบในเดือนกรกฎาคมนะคะ ลดลงแตะสถิติต่ำสุดรายเดือน นับตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วนะคะ เพราะมีการควบคุมจากทางการ นักวิเคราะห์หลายรายเริ่มปรับลดคาดการณ์ค่ะ การขยายตัวของ จี ดี พี จีนในไตรมาสที่สาม หลังจากที่ขยายตัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในไตรมาสสองที่ร้อยละ เจ็ดจุดเก้า นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ